นี่สุดครับตอนนี้ Dragon Farm ผมก็เวล51เรียบร้อยได้ทำแล้วดีนั่งรอเวลตั้งนานอยากรู้ว่าจะได้เป็นอะไร มันจะเป็นอะไรได้ที่อยากได้คือ Rainbow Ascendant Radiant Mega อะไรก็ได้ครับที่ไม่ใช่ Frozen อย่างเดียวเลย59ทีเร่งไปครับเร่งได้อยู่ เนี่ยโคตรวัดใจเอาดีๆ3 2 1ฮะ buff ใหม่ดิใช่ไหมไอ้ทุกๆกี่วิเนี่ยกูจะสีสวยมากเป็นสีมรกตเลยเดี๋ยวขอดูก่อนทุกๆเท่าไหร่ทุกๆ24นาทีนานเด้อนานไปปะเนี่ย24นาทีเลยเหรอกูจะสวยมากโคตรสวยครับมันเป็นตัวแบบเรืองแสงขึ้นมาทันทีนะดูดิเห็นไหมแสงมันเรืองออกมาครับเรืองรองออกมาเป็นแมงปอที่มีพลังของเขาเรียกนะพลังภายในได้ไหม <laughs> โอ้โหโคตรสวยตัวมันสวยมากถ้าเกิดเป็นตัวที่จะขึ้นอีกก็มีคาปิบาร่าครับอีก4เวลแต่ผมจะไม่เร่งนะขี้เกียจเร่งแล้วตัวมันเรืองรองมากทำตั้งนาน แล้วก็มีจุดที่ผมทำไว้ก็คือ Spike Mango นะครับจากคลิปที่แล้วทำเอาไว้อยู่ก็เป็นพืชที่มันก็ไม่ได้ rare นะครับไม่ได้ rare มากในอีเวนต์นี้นะเนี่ยในอีเวนต์นี้ตอนนี้มีอะไรเข้ามาดูสิ เฮ้ยมีไข่เข้ามาโหนานๆทีจะมีไข่เข้ามาแพงเลยนะ <laughs> ต้องรอรีอย่างเดียวอ่ะเดี๋ยวเอาพวกนี้ไปเติมก่อนอันไหนที่มันเป็นสถานะนี้มั้ง bamboo ผมเดี๋ยวค่อยมานั่ง AFK หาอีกรอบนึงก็ได้ครับสบายสุดเลยสบายสบายอยู่แล้วหา bamboo เนี่ย โอเคเดี๋ยวดูซิยัดผลนี่ได้อะไรไอ้ยัดอะน่าจะได้น้อยครับแต่ขายน่าจะได้เยอะเทคอ181ไม่มีอะไรดีเลย <laughs> 2 ล้านไปมีแต่กล่องอะ อันนี้ผมไม่เอาอะตอนนี้คือ ผมได้หมดแล้วนะ Soft Sunshine ใช่ไหมอันนี้ก็ได้แล้ว Spike Mango ก็ได้แล้วเหลือแค่จาก เจ้า seed เอ้ย Soft Sunshine มีเข้ามาต้นมันสวยนะครับปลาคาร์ฟก็ยังไม่เคยได้ไอ้นี่ก็ไม่มาทีเป็นเอกเนี่ยไข่มันเป็น legendary เองนะครับแต่ DY ออกเยอะกว่างงมากไม่รู้ปรับ rate ยังไง เนี่ยเห็นไหม DY ออกเนี่ยไอ้นี่ไม่ออกเลย นอกจากการปั๊มนะครับเป็น seed นี่มี13อันอันที่แรงที่สุดในเซนจะเป็น ชื่ออะไรนะอันเนี้ย Maple Apple ป่ะ Maple Apple น่าจะใช่ เป็นล็อกจะได้ไหมเนี่ย Arrow Flower คนนี้ <laughs> ไอ้ต้นนี้แก ต้องทำบ่อยๆนะอันเนี้ยงั้นโอกาสได้น้อยมากเลยนะแล้วสุดท้ายหมดแล้วอ่ะเซนล็อกปลูกต้นเดียวเนี่ยแหละ วางไว้นี่แล้วก็มี Soft Sunshine ผมปลูกไว้ตรงนู้นเลยใช่ไหมผมคิดว่าผมจะปลูกไปตรงนี้ต้นหนึ่ง หรือ bamboo ต่อ สิ่งเดียวที่ทำให้ ของผมทำง่ายคือ bamboo ครับ bamboo มีอยู่100 กว่าต้องนั่งปั๊มมาไว้อีกอะเนี่ยมันชอบ bug เงี้ยใช่ไหม bug ติดสถาน bug ติดเนี่ย 100% เลย วางไปได้นะครับ ปลูกไว้ฝั่งเดียวก็ได้มั้งจริงอะ ปลูกไว้แปลงเดียวเลยแหละไม่ทำสวยๆแล้ว <laughs> ยัดเอาไว้รอดูถ้าปล่อยไว้สักถึงเช้าเนี่ยน่าจะสามารถทำได้นะครับน่าจะได้อยู่แล้วก็ไปนั่งหาเป็น seed pack ต่อโคตรกองไผ่อะ <laughs> กองไผ่จัดคืออย่างเดียวที่ผมไม่ชอบอัปเดตนี้คือมันเอา Frozen เข้ามาเนี่ยมันเป็นอะไรที่เกลียดมากเรียบร้อยหมดแล้ว <laughs> ไอเกียร์ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะอันเนี้ยยังไม่เห็นมาสักครั้งเลยบางคนอาจจะมาแบบจังหวะดีนะผมไม่เคยเจอเลยอันนี้ไข่ผมมีแล้วมั้งวะ E G G Paradise อ่ะปล่อยเอาปล่อยวางไว้ก่อนไดโนเสาร์พรามผมยังเหลืออีกตั้ง10ฟองอ่ะ มันมีจาก สวนนู้นอันหนึ่งเลยเนี่ย ไปเคลียร์ก่อนสวนนู้นไม่ได้ดูเลยอยู่แต่อันนู้นอยู่แต่นี้ครับไหนวะสวนนี้อ๋อสวนนี้มันคือ ฟองนี้เนี่ย อ๋อโอ้ถ้าเกิดไม่นี่ก็โอ้จบแล้วถ้าเกิดไม่เป็นส่วนนี้ก็ไอ้นี่ไม่ได้อ่ะข้ามไปเลย โอ้ของเต็มอีก ตัดขยันเต็มจริงๆเลยเนี่ย อันไหนผมไม่ได้ใช้มั้งวะชิบะอินุผมเยอะมากเลยเออลองขายไปหน่อย ไอ้นกนี่ไม่ได้ใช้แล้วเพราะว่า อีเวนต์มันเปลี่ยนแล้วคือที่ใส่สัตว์ผมมันแน่นมากเลยอะ ชิบะอินุไป ราคาโคตรถูกเลย <laughs> นึกว่าราคามันจะแพงกว่านี้อ่ะเปิด ฟลามิงโก้อ่ะเอาเป็นว่าผมปล่อยไว้สักคืนนึงนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีนึงตอนมันแปลงเป็นทั้งไอ้นี่ทั้งสวนแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปปล่อย AFK หา seed นะครับผมได้รอสัตว์เลี้ยงของเราให้มันเวล50แล้วคาปิบาร่าอีกตัวหนึ่งนะครับใกล้ละคาปิบาร่าเวล50ตอนนี้มีที่ mutation ไปแล้วมี1 2 3 3ตัวนี่ตัวที่4มาดูซิได้อะไรส่วนใหญ่ก็น่าจะใช้คาปิบาร่าในการปั๊มนี่แหละ <laughs> ตัวอื่นแล้วก็ตัวอื่นมาใส่แซมๆนะครับ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ Frozen อีกรอบไป skip ไปเลยดูซิได้อะไร3 2 1เฮ้ย mega ตัวโคตรกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย mega 66.23% เอาว่ะคาปิบาร่ายักษ์ไม่น่าจะมี passive อะไรแปลกๆใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวดูธรรมดาก่อนสิธรรมดามันจะประมาณนี้เนาะ อ่ะลองใส่ mega เข้าไป <laughs> ตัวโคตรใหญ่ mega เฮ้ย mega อ๋อจะทำให้หิวเร็วขึ้น 20% นะครับแล้วก็ทำให้ รายได้ XP เพิ่มขึ้นอีก 10 นะก็ปั๊ม XP ได้ครับตัวนี้โอ้โคตรเร็วเลย <laughs> ดู XP ขึ้นดิดูดิใส่แต่หิวเร็วนะแต่หิวเร็วแต่อย่าลืมเรามีคาปิบาร่าเยอะนะครับมันทำให้น่าจะหักล้างได้อยู่ตัวนี้เวล67แล้วไม่รู้มันเอาไป EVO ต่อได้อีกไหมเนี่ยลองไปดูสิ นี่น้ำหนัก11กิโลนะ <laughs> ตัวเนี้ยเนี่ยเดี๋ยว raptor ผมก็ใกล้แล้ว44 14แล้วตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวจะมีตัวนี้ธรรมดานะครับแมงปอ29แล้วแป๊บเดียวเนี่ยหลังจาก EVO มาคือเร็วขึ้นเยอะเลยมัน EVO ได้อีกไหมอ่ะ ได้เหรอเฮ้ย ได้ว่ะ EVO ได้อีกเหรอเนี่ยเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเออมัน EVO ได้อีกอ่ะเรามีตัวที่เล็กแล้วก็ใหญ่แล้ว <laughs> ทีนี้ มีทั้งเล็กมีทั้งใหญ่ครับเออมัน EVO ได้เรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวรอถ้าอยากเปลี่ยนคืออยากเปลี่ยนตัว Dragonfly มากกว่าตัวอื่นยังไม่ค่อยอยากเปลี่ยนก็เดี๋ยวรอ นี่ เจ้า raptor ตัวนี้ให้เวลให้มันสูงกว่านี้ก่อน
鹿のこのこのここしたんたん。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 